สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าทีมแมนซิตี้เดินหน้าสร้างสถิติใหม่อีกแล้ว เมื่อล่าสุดกดเพิ่มอีก 2 ตุงในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดที่ทีมแชมป์เก่าบุกไปทุบยังบอย 3-1 เมื่อวันพุธที่ 25 ตุลาคม ฮาแลนด์สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์พาทีมเรือใบสีฟ้าคว้าชัยเกมหูใหญ่รอบแบ่งกลุ่มได้ 3 นัดรวด แม้เจ้าตัวจะพลาดโอกาสคำเป้าไปหลายหนแมตช์บุกไปบู๊กับทีมดังของสวิตเซอร์แลนด์ แต่สุดท้ายก็สามารถซัดได้ 2 ประตูหลังของเกมนาทีที่ 67 ด้วยการยิงลูกโทษและนาทีที่ 86 หลังจากมานูเอล อาคันจีเช็คบิลประตูแรกให้ทีมเยือนได้ในนาทีที่ 48 จากผลงานดังกล่าวมีการเปิดเผยว่าฮาลันด์พังประตูในเกมแชมเปี้ยนลีกได้เป็น 37 เม็ดแล้วจาก 33 นัด ซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ถึงหลักดังกล่าวในรายการนี้ด้วยวัย 23 ปีกับ 96 วันสำหรับผู้ถือครองสถิติก่อนหน้านี้ได้แก่คิลิยัน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งยิงได้ 37 ประตูในเกมบิ๊กเอียร์ขณะที่มีอายุ 23 ปีกับ 295 วัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนซิตี้กล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของลูกทีมในแมตช์บุกชนะยังบอย 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G เมื่อวันพุธที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ทัพเรือใบสีฟ้ายังคงทำผลงานได้อย่างดุดัน แม้ว่าแมตช์นี้พวกเขาจำเป็นต้องลงไปเล่นในสนามหญ้าเทียม แต่ก็ยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างสุดยอด โดยชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทีมเก็บ 9 คะแนนเต็มจาก 3 แมตช์รั้งเป็นจ่าฝูงกลุ่มแบบสบายๆ โดยหลังจบเกมการแข่งขันนายใหญ่ชาวสเปนิชได้เปิดใจเอาไว้ว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมและเราทำผลงานได้ดีจริงๆ เราขาดความแม่นยำไปบ้างในครึ่งแรก พวกเขาเน้นการใช้พละกำลัง พวกเขาเล่นด้วยความดุดันในจังหวะที่ดวลกันแบบตัวต่อตัว โดยรวมแล้วพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ผมพอใจกับแนวทางที่เราเล่น และตอนนี้ตามหลักคณิตศาสตร์เราต้องการชัยชนะอีกเกมเพื่อผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ แต่หากชนะอีก 2 เกมเพื่อจบรอบแบ่งกลุ่มในตำแหน่งจ่าฝูงสำหรับฟอร์มของฮาแลนด์ที่ซัด 2 ประตูในแมตช์นี้ โดยกัวร์ดิโอลาเผยว่ามีหลายคนคาดหวังว่าเขาจะยิงได้ 4 ประตูทุกครั้ง พวกเขาอยากเห็นเขาล้มเหลว พวกเขาคาดหวังว่าเขาจะเล่นไม่ออก แต่ผมเสียใจด้วยเด็กคนนี้ยิงประตูมาตลอดทั้งชีวิตของเขา เขาอันตรายสุดๆ แต่บางครั้งเราก็คิดถึงนักเตะที่สามารถหาพื้นที่ในการส่งบอลหรือคุมจังหวะในการเล่นได้เหมือนกับเควินเดอบรอยน์และอิลคายกุนโดกัน แต่ฮาแลนด์ยังคงยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องจนกระทั่งวันสุดท้ายที่เขาเล่นฟุตบอล ในส่วนผลงานของริโก้ ลูอิสแข้งดาวรุ่งที่คว้า Man of the Match นั้นกัวร์ดิโอลาเผยว่าริโก้ ลูอิสเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กและขยับเข้ามาข้างใน เขาฉลาดหลักแหลม ส่วนโรดี้เขาสร้างผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อกองหลัง 3 คนก็เล่นได้ดีมากๆในช่วงครึ่งหลัง เจเรมี่ โดกู แจ็คกิลิตและแบร์นาโด ซิลวาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด มันเป็นเกมที่ดีเยี่ยมจริงๆ เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว มากันต่อที่การตัดเกรดแข้งนักเตะเรือใบสีฟ้า เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูเอเดซอน โมราเอสรับไป 6.5 คะแนน ถึงแม้เสีย 1 ประตูแต่ก็มีเซฟสวยๆให้เห็นเหมือนกัน ผู้เล่นคนต่อมา มานูเอล อาคันจีรับไป 7 คะแนน มานูเอล อาคันจีเกมรับใช้ได้ ยืนถูกที่ถูกเวลาในจังหวะทำประตูช่วยทีมขึ้นนำ1-0 ผู้เล่นคนต่อมากัปตันทีมรูเบน ดิอาสรับไป 6.5 คะแนน โดยรวมถือว่าโอเค แต่เช็คล้ำหน้าพลาดไปนิดนึงจังหวะที่ยังบอยได้ประตูตีเสมอ ผู้เล่นคนต่อมานาธานอาเก้รับไป 7.5 คะแนน นาธานอาเก้ถือว่าผลงานดูดีสุดในแนวรับ ช่วงท้ายครึ่งแรกมีจังหวะสกัดสำคัญ และยังมีขึ้นไปช่วยเล่นเกมรุกด้วยผู้เล่นคนต่อมาริโก้ ลูอิสรับไป 7 คะแนน ริโก้ ลูอิสช่วยเกมแดนกลางได้อย่างน่าประทับใจ โดยการผ่านบอลที่แม่นยำ ผู้เล่นคนต่อมาโรดี้รับไป 7.5 คะแนน โรดี้ยังคงมีอิทธิพลต่อทีมเหมือนเคย control เกมได้ โดยนอกจากเรียกจุดโทษแล้วยังเป็นคนผ่านบอลให้ฮาแลนด์ทำประตู 3-1 อีกด้วย ผู้เล่นคนต่อมาเชเรมี่โดกูรับไป 7.5 คะแนน เชเรมี่โดกูฟอร์มดีต่อเนื่อง จี๊จ๊าดคล่องตัวพาบอลโจมตีแนวรับเจ้าถิ่นได้ดี มีลูกเปิดเข้ากลางที่น่ากลัวและเกือบทำประตูเองได้ 2 หน ผู้เล่นคนต่อมามาเทอุสนูเนสรับไป 6.5 คะแนน มาเทอุสนูเนสครึ่งแรกโดดเด่นใช้ได้แต่ครึ่งหลังเงียบไปหน่อย ผู้เล่นคนต่อมามาเตโอโควาซิชรับไป 6.5 คะแนน โควาซิชขยันช่วยทีมแต่อาจไม่เด่นเท่าคนอื่นๆ ผู้เล่นคนต่อมาแจ็คกิลิตรับไป 7 คะแนน แจ็คกิลิตโจมตีฝั่งซ้ายได้ดีหาจังหวะสร้างโอกาสให้เพื่อนเก่งผู้เล่นคนต่อมาเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์รับไป 8 คะแนน ครึ่งแรกฮาแลนด์เล่นด้วยความยากลำบากก่อนเป็นตัวทีเด็ดพาทีมคว้าชัยด้วย 2 ประตูสำคัญช่วงครึ่งหลัง โดยเฉพาะประตูปิดเกม 3-1 ที่ยิงได้สวยและเฉียบขาดเหลือเกิน มากันต่อที่ผู้เล่นตัวสำรองที่ได้ลงสนาม เบร์นาโด ซิลวา ฮูเรียน อัลวาเรส เซร์คิโอ โกเมส และคาวิน ฟิลิปไม่สามารถให้คะแนนได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอกระชากตัวคาวิน ฟิลิปกองกลางเชิงรับดีกรีทีมชาติอังกฤษมาเสริมแผงมิดฟิลด์หากเจ้าตัวต้องการจะโบกมือลาแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมปี 2024 ตามรายงานข่าวจาก Sky Sport เยอรมัน ดาวเตะวัย 27 ปีจำเป็นต้องสู้ชีวิตในฐานะพ่อค้าแข้งหนักมากนับตั้งแต่โยกย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดมาอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมด้วยราคาค่าตัว 42 ล้านปอนด์ที่อาจจะขยับขึ้นเป็น 45 ล้านปอนด์ต่อไปได้ตามเงื่อนไขในข้อตกลงการซื้อขายเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2022 ภายใต้สัญญา 6 ปีด้วยกัน ในซีซั่นแรกคาวิน ฟิลิปลงเล่น 21 นัด แต่ในเวที premierleague ได้โชว์ฝีเท้าเพียง 12 นัด พอเข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 ในสีเสื้อเรือใบสีฟ้า เจ้าตัวก็ยังคงได้ลงเล่นแค่ 5 นัด รวมเวลาในสนาม 167 นาที โดยอุตส่าห์ได้เป็นตัวจริงในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 แท้ๆ แต่กลับไม่เฉิดฉายสมใจหมาย เมื่อมีอันต้องบุกไปพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 0-1 เมื่อวันพุธที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คและไม่ได้เป็นตัวจริงอีกเลยตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมา คาดการณ์ว่าการยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดภายภาคหน้าน่าจะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ แต่นอกจากหงแดงแล้วยังมีบาเยิร์นมิวนิกและยูเวนตุสที่แอบสนใจด้วยเช่นกัน โดยโฟเรียนเพเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ตเมืองเบียร์ระบุว่ายังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นรูปธรรมระหว่างเสือใต้กับดาวเตะสิงโตคำรามในเวลานี้ ขณะที่ทีมม้าลายจับตามองเขมงในฐานะตัวแทนปอป็อกบาที่โดนคดีโดบยา แถมกุนซืออเลกรียังชื่นชมพละกำลังความเร็วในการเปลี่ยนเกมของฟิลิปเป็นอย่างมากมายอีกด้วยต่างหาก ในขณะที่ลิเวอร์พูลน่าจะแลเล็งอดีตแข้งยุงทองในระหว่างที่กำลังปรับแต่งแดนกลางของตัวเอง ด้วยความเชื่อที่ว่าฟิลิปคือทางเลือกสำหรับบทบาทเกมรับที่หนักแน่นยิ่งขึ้นเมื่อเทียบเคียงกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่เพิ่งย้ายมาในช่วงซัมเมอร์และกำลังสวมบทบาทเบอร์ 6 ทั้งๆที่ถนัดการเล่นตำแหน่งหมายเลข 10 มากกว่านั่นเอง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อโหมข่าวแมนซิตี้พร้อมทุ่มสุดตัวรั้งอัลวาเรสหลังฟอร์มเข้าตาเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา มีรายงานข่าวว่าแมนซิตี้พร้อมทำเต็มที่ในการรั้งตัวอัลวาเรสให้อยู่กับทีมต่อไป หลังจากนักเตะฟอร์มไปเข้าตาทั้งเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาสองทีมดังจากสเปน อย่างที่ทราบกันว่าอัลวาเรสกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มร้อนแรง หลังจากที่ดาวเตะชาวอาร์เจนตินทำไปแล้ว 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 9 เกมในเวที premierleague ซีซั่นนี้ และสามารถทดแทนการขาดหายไปของเควินเดอบรอยน์ได้อีกด้วย อีกทั้งเจ้าตัวยังเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่มีประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งเขาก็สามารถพาทัพฟ้าขาวคว้าแชมป์โลกมาครองได้เมื่อปลายปีก่อน ล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์ได้รายงานว่าแมนซิตี้มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถรั้งตัวดาวเตะวัย 23 ปีให้อยู่กับทีมต่อไปได้ แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะในรายของเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาที่จับตามองสถานการณ์ของอัลวาเรสอย่างใกล้ชิด โดยเชื่อว่าทั้งเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาได้มีการเจรจากับทัพเรือใบสีฟ้าถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของอัลวาเรสมาแล้ว แต่ทว่าทีมของเป๊ปกัวเดียโอลายังไม่รีบร้อนจะปล่อยให้นักเตะออกจากทีม อีกทั้งตัวนักเตะเพิ่งตัดสินใจขยายสัญญากับทีมออกไปจนถึงปี 2028 นั่นทำให้ทางแมนซิตี้ถือไพ่เหนือกว่าในการเจรจา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้กับเชลซีเตรียมเปิดศึกคว้าตัวอเลสซานโด บาสโตนีปราการหลังจอมแกร่งของอินเตอร์มิลานมาเสริมแนวรับ บาสโตนีจัดเป็นกองหลังเนื้อหอมคนหนึ่ง และเคยมีโอกาสจะได้ย้ายมาโชว์ฝีเท้าในอังกฤษมาแล้วเมื่อ1ปีก่อน หลังได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ แต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธโอกาสดังกล่าว กระทั่งล่าสุดกันโชเมคาโตสื่อดังแดนมักกะโรนีรายงานว่าบาสโตนีมีโอกาสจะได้ย้ายมาเล่นใน premierleague อีกครั้งหลังได้รับความสนใจจากเชลซีและแมนซิตี้ อย่างไรก็ตามงานนี้ทีมงูใหญ่โกงค่าตัวของกองหลังทีมชาติอิตาลีเอาไว้สูงถึง 60 ล้านปอนด์เลยทีเดียว เนื่องจากเจ้าตัวเพิ่งต่อสัญญาออกไป 5 ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ